ก็กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ จะ มาอัปเดตคลิปอีกครั้งครับ วันนี้ก็จะมา ถ่ายให้ดูนะครับ ก่อนจะออกไปส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ได้ห่อถุงพลาสติกนะครับ นี่ครับพลาสติกห่อซีลนะครับ ซีลของ ครับผม อันนี้ก็ส่งไปให้ลูกค้าที่ ภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ตัวนี้ก็รับที่ร้านแถวใกล้ๆครับ แถวจังหวัดสกลนครนี่นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็น รูปมี3คนนะครับ ขนาดก็25 คูณ 30นะครับ รูปก็ 2.5 คูณ 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ส่งแถวใกล้ๆครับ ครับ ก็จะเคลือบน้ำยานะครับ ก่อนซีลนะครับ ซีลถุงพลาสติก น้ำยาก็จะคล้ายๆกันน้ำนะครับ กันน้ำกัน อะไรครับ ให้เงาด้วยครับ ให้หินมันเพิ่มความเงา กันน้ำในระดับหนึ่งครับ นี่ครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมครับ รูปก็รับประกันนะครับ ตัวนี้รูปที่ไม่ค่อยชัดก็ลูกค้ามีรูปภาพนะครับ ที่ไม่ชัดนะครับ ก็คุยกันกับลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็บอกว่าแต่งให้ พอชัดๆก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้ารูปชัดก็มันก็จะชัดครับ ครับ นี่นะครับ หินก็จะหนานะครับ ก็มีความหนานะครับ เจาะฝังรูปนะครับ ทากาวด้านหลังนะครับ นี่นะครับ อึ๊บ ก็แผ่นใหญ่อยู่นะครับ รูปก็รับประกันนะครับไม่มีลอกนะครับ โดนแดดโดนฝนนะครับ ใครที่ดูคลิปก็สอบถาม เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะ ทิ้ง เบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับที่หัวคลิปนะครับ วันนี้ก็ทำที่ หลังบ้านนะครับ เหมือนเดิมครับ ที่ร้านก็ให้น้องๆเข้าไปรับหน้างานนะครับ แล้วก็รับทางออนไลน์ด้วยครับ วันนี้ก็ส่ง ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตอนเช้านะครับ ก็ประมาณ10 กว่าแผ่นนะครับ วันนี้ก็เหลือ3 แผ่นนะครับตอนบ่ายนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณครับ ที่รับชมและสั่งทำกันเข้ามานะครับ ไปก่อนครับ